สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ The Cat Sector ก็มีหนังดีมาสปอยให้ฟังกันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เป็นหนังที่มีชื่อว่าไซอิ๋วปี สองพันสิบสาม และต้องบอกว่าไซอิ๋วภาคนี้มีเนื้อเรื่องที่แปลกแหวกแนวกว่าภาคอื่นๆมากๆ ถ้าพร้อมแล้วมาฟังผมสปอยสรุปยอดเนื้อหาของหนังเรื่องนี้กันได้เลยครับ The Cat Sector มี Facebook Fanpage กันแล้วนะครับ ยังไงฝากไปกดติดตามกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ เริ่มต้นเรื่องที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชาวบ้านของหมู่บ้านที่นี่ก็ใช้ชีวิตอยู่ริมแม่น้ำอยู่มาวันหนึ่งเกิดมีปีศาจปลามาอาละวาดเข่นฆ่าผู้คนจนชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อนไม่กล้าลงน้ำอีกเลย จึงได้มีการติดต่อเชื้อเชิญให้ยอดฝีมือมาปราบปีศาจปลาตัวนี้ และนักบวชเต่าคนนี้นี่นะครับก็เดินทางมาปราบปีศาจปลาด้วยตนเอง แต่ว่าพวกเขาทั้งหมดก็เข้าใจผิดคิดว่าปลากระเบนยักษ์เนี่ยเป็นปีศาจปลาตัวนั้น และส่วนมากไอ้พวกนักล่าปีศาจพวกนี้นี่แหละครับมันจะทำเพื่อหวังเงินกอบโกยจากชาวบ้าน ไม่ได้อยากจะช่วยชาวบ้านเท่าไหร่นัก ซึ่งก็ช่างแตกต่างจากพระเอกของเรามากๆเลยล่ะครับ เพราะว่าเขาเป็นนักล่าปีศาจเหมือนกัน แต่ว่าฝีมือเนี่ยอาจจะอ่อนหัดหน่อมแนมไปหน่อย ซึ่งเขามีจิตใจเมตตาและก็ยึดหลักความเป็นธรรมเป็นอย่างมากพระเอกได้ออกโรงเตือนชาวบ้านที่กำลังเล่นน้ำกันอยู่ว่ายังมีปีศาจอีกตัวหนึ่ง แต่ชาวบ้านเนี่ยก็ไม่ฟังแถมยังจับเขามัดตรึงเอาไว้ สุดท้ายพวกชาวบ้านก็โดนปีศาจปลาตัวจริงจับกินไปอีกรอบ หลังจากนั้นพระเอกกับชาวบ้านเนี่ยก็ร่วมด้วยช่วยกันจับปลาปีศาจขึ้นมาบนบกจนได้ และมันก็กลับคืนร่างกายเป็นคน พระเอกต้องการให้ปีศาจปลาสำนึกผิดและให้โอกาสกลับใจจึงใช้วิชาเพลงที่เรียกว่าวิชาเพลงกล่อมเด็กที่ร่ำเรียนมาจากอาจารย์ของเขาอีกทีหนึ่งแต่ว่ามันก็ได้ผลตรงกันข้าม เพราะว่าปีศาจปลานั้นอาละวาดอีกรอบ และอยู่ๆก็มีสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาจัดการปราบปีศาจปลาตัวนี้ได้ เธอช่างดูเก่งและก็เด็ดขาดกว่าพระเอกมากๆ จนเป็นที่ยอมรับของชาวบ้านกันเลยทีเดียวล่ะครับ ซึ่งจากคำสอนของอาจารย์พระเอกเนี่ยมุ่งเน้นไปที่ความเมตตาปลุกความดีในตัวทุกๆคนมากกว่าการจะเข่นฆ่าให้ตายแบบนักล่าปีศาจคนอื่นๆซึ่งจะว่าไปอาจารย์ของพระเอกเนี่ยก็ได้เล่าว่าปีศาจปลาตัวเมื่อกี้นี้เนี่ยเมื่อก่อนเคยเป็นคน แต่ถูกเข้าใจผิดคิดว่าจะลักพาตัวเด็กสุดท้ายโดนชาวบ้านฆ่าตาย และก็เอาศพไปโยนทิ้งลงไปในแม่น้ำด้วยความเจ็บแค้นชายคนนั้นจึงกลายร่างเป็นปีศาจเพื่อกลับมาแก้แค้นชาวบ้านอีกทีหนึ่งหลังจากนั้นพระเอกเนี่ยต้องเดินทางไปค้นหาคำตอบที่แท้จริงของคัมภีร์เพลงกล่อมเด็กตามคำสั่งของอาจารย์ที่อยากให้พระเอกค้นพบด้วยตนเอง ฉากตัดมาที่ณโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งกลางป่ามีนักเดินทางสองคนเข้าไปพักที่โรงเตี๊ยมแห่งนี้ ซึ่งภายในก็จะมีการตกแต่งแปลกๆทั้งเชิงเทียนและไม่ค่อยมีคนมาพักที่นี่เลย เสี่ยวเอ้อออกมาต้อนรับพร้อมกับเสนอเมนูหมูย่างรสเด็ดที่ให้นักเดินทางทั้งสองคนได้ลิ้มลองกัน ซึ่งทั้งสองคนพอได้กินเข้าไปเท่านั้นแหละพบว่าหมูย่างของที่นี่นั้นอร่อยแบบชนิดที่ว่าไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเลยล่ะครับ ทั้งสองคนจึงอยากจะเห็นหน้าพ่อครัว และนี่ก็คือสุดยอดพ่อครัวที่เชี่ยวชาญเรื่องหมูหมูนามว่าตือโป๊ยไก่ หรือจริงๆแล้วก็คือปีศาจหมูนั่นเองล่ะครับ ที่คอยหลอกผู้คนที่เข้ามาติดกับและแน่นอนทั้งสองคนนี้ก็คือเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายนั่นเอง หลังจากนั้นพระเอกได้เดินทางมาที่โรงเตี๊ยมแห่งนี้ พนักงานก็ต้อนรับอย่างดีแบบเดิมเหมือนเมื่อกี้นี้เป๊ะเลย แต่พระเอกเนี่ยก็มีดวงตาที่มองเห็นว่าความสวยงามทั้งหมดนี้คือภาพลวงตา แท้จริงแล้วในโรงเตี๊ยมมีแต่ซากศพเต็มไปหมด เมื่อปีศาจรู้ว่าพระเอกไม่หลงกลจึงกรูกันเข้ามารุมทำร้าย แต่แล้วหญิงนักล่าปีศาจคนนั้นก็เข้ามาช่วยพระเอกอีกรอบหนึ่ง ซึ่งเธอคือนางเอกของเรื่องนั่นเองล่ะครับ เธอชื่อว่าแม่นางต้วน เธอเข้ามาช่วยพระเอกเอาไว้ได้ ซึ่งเธอมีฝีมือในการปราบปีศาจที่ร้ายกาจและได้เรื่องกว่าพระเอกเป็นอย่างมาก นางมาพร้อมกับอาวุธที่เรียกว่าวงแหวนบินที่สามารถใช้ปราบปีศาจหมูตือโป๊ยไก่หน้าหล่อลงได้ และทั้งสองคนก็ร่วมมือกันจับตือโป๊ยไก่เอาไว้ แต่ด้วยความที่ไอ้ตือโป๊ยไก่เนี่ยมันร้ายกาจและก็ทรงพลังมากๆ แม้แต่พยันปราบปีศาจยังขังเอาไว้ไม่อยู่ ทั้งพระเอกและแม่นางต้วนเนี่ยจึงต้องรีบหนีออกมาจากที่นั่นโดยด่วนซึ่งไอ้ปีศาจหมูเนี่ยมันก็ได้รับบาดเจ็บจึงไม่ได้ออกติดตามไล่ล่ามาทำให้ทั้งสองคนมีเวลาคุยกัน ซึ่งดูแล้วนางเอกเนี่ยก็จะชอบพระเอกอยู่เหมือนกันนะครับตอนนี้ เพราะว่าเขาเป็นคนซื่อจิตใจดีมีเมตตาไม่สนเรื่องเงินทองอะไรทั้งนั้น แต่พระเอกเนี่ยมันก็ไม่สนใจเรื่องความรักหญิงชายสักเท่าไหร่ละครับ เพราะว่าอารมณ์ประมาณว่าอยากจะเสาะหาพระธรรมคัมภีร์อะไรอย่างเดียวนะฮะ หลังจากนั้นพระเอกเนี่ยก็มาหาอาจารย์อาจารย์ก็เลยแซวว่าเฮ้ยเมื่อคืนเนี่ยไปปิ๊งหญิงมาเหรอ แต่พระเอกเนี่ยก็บอกว่าไม่สนใจอยู่แล้วเรื่องพวกนี้เขาอยากจะปราบปีศาจหมูตือโป๊ยไก่ให้ได้ อาจารย์ก็เลยเล่าประวัติว่าไอ้ตือโป๊ยไก่เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นคนเหมือนกัน แต่ว่าถูกเมียของตนเองนอกใจไปมีชายอื่นที่หล่อกว่า แล้วก็ถูกเมียร่วมมือกับชู้สังหารตนโดยคลาดก้าวงาม เมื่อเขาตายจึงเกิดความเจ็บแค้นแล้วก็กลายเป็นปีศาจหมูคอยดักฆ่าหญิงที่บ้าผู้ชายหน้าหล่อนั่นเอง ยิ่งคืนพระจันทร์เต็มดวงไอ้ตือโป๊ยไก่เนี่ยก็จะยิ่งทรงพลังแล้วก็เพิ่มพลังมากยิ่งขึ้น การจะปราบปีศาจหมูที่ทรงพลังแบบนี้ได้มีทางเดียว คือต้องไปตามหาราชาวานรที่ถูกพระยูรายจองจำไว้ที่เขาห้านิ้ว ซึ่งอาจารย์ของพระเอกเนี่ยก็ได้เน้นย้ำว่าราชาวานรเป็นผู้ที่ทรงพลังมาก รู้วิธีการกำราบตือโป๊ยไก่ แต่ว่าเจ้าเองก็ต้องระวังราชาวานรผู้นี้ให้ดี เพราะว่าเขานั้นเจ้าเล่ห์มากๆ ในวันที่เดินทางพระเอกได้เดินทางไปติดกับดักของแม่นางต้วนและก็ลูกน้องเข้า ซึ่งนางหลงรักพระเอกมาก ต้องการให้พระเอกเนี่ยมาตอบรับความรักของนาง และก็อยู่กินกันแบบสามีภรรยา ไม่ว่านางจะพยายามทำดีแค่ไหน แต่พระเอกเนี่ยก็ไม่ต้องการความรักแบบหนุ่มสาวจึงได้ตอบปฏิเสธไป ในระหว่างนั้นเองครับปีศาจหมูตือโป๊ยก่ายตอนนี้ก็กลายร่างเป็นหมูป่าตกมัน วิ่งเข้ามาทำร้ายพระเอกและก็แม่นางต้วน แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีแค่นักล่าปีศาจแค่นี้นะครับ เพราะว่ายังมีท้าวเทพฤทธิ์ผู้ทรงพลัง และนักล่าปีศาจที่สามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ได้ ไอ้สามคนนี้เนี่ยต้องการจะแย่งกันกำจัดตือโป๊ยไก่ เพื่อจะได้รับการยอมรับว่าตนเองนั้นคือเบอร์หนึ่งในวงการการปราบปีศาจนั่นเอง แต่พระเอกเนี่ยมันก็บอกว่าพวกท่านเนี่ยมีฝีมือกันมากมาย แทนที่จะมัวกันแย่งความเป็นหนึ่ง น่าจะร่วมมือกันกำจัดปีศาจหมูจะดีกว่า พระเอกจึงได้ขอแยกทางเพื่อจะไปตามหาราชาวานรตามลำพัง พร้อมทั้งทวงคืนหนังสือคัมภีร์เพลงกล่อมเด็กจากแม่นางต้วนอีกด้วย ซึ่งพระเอกก็บอกว่าแม่นางต้วนเนี่ยคอยเอาแต่วุ่นวายขวางทางเข้าสู่ร่มเงาของศาสนาของตนเองทำให้แม่นางต้วนโกรธมาก นางจึงฉีกคัมภีร์เล่มนี้ทิ้งซะ สุดท้ายเนี่ยถึงแม้ว่าพระเอกจะโกรธแม่นางต้วนอย่างมากครับ แต่เขาก็เลือกที่จะเดินทางจากไปตามลำพัง หลังจากนั้นพระเอกเนี่ยก็เดินทางไปที่เขาห้านิ้ว เส้นทางนั้นก็ไกลแสนไกลกว่าจะไปถึงที่ยอดเขาที่ตั้งของวัดร้างได้ ซึ่งก่อนเดินทางมาเนี่ยอาจารย์ก็ได้บอกใบ้พระเอกว่าถ้าถึงวัดร้างแล้ว ที่หน้าวัดเนี่ยจะมีพระพุทธรูปสูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ฟุต แต่ตอนนี้พระเอกเขามองไปทางไหนเนี่ยก็ไม่เห็นพระพุทธรูปอะไรเลยนะ เห็นแต่ภูเขาเต็มไปหมดเลย ไม่เห็นมีพระสักองค์เดียว เขาจึงไปล้างหน้าที่อ่างน้ำ และบังเอิญในนั้นมีคำใบ้เขียนว่ากระจกสะท้อนน้ำ เขาจึงนั่งลงหลับตาและมองไปที่ภูเขาด้านหน้า รวบรวมสมาธิทั้งหมด และภาพที่ปรากฏก็คือ เขาเห็นภูเขานั้นสะท้อนเป็นเงาพระพุทธรูป ซึ่งที่แห่งนั้นน่าจะเป็นที่คุมขังราชาวานรเอาไว้แน่ๆ พระเอกเดินทางไปจนพบที่ขังราชาวานรซุนหงอคง โดยตัวหงอคงเองก็ไปอาละวาดบนสวรรค์จึงถูกพระยุไรกำราบ และก็ลงโทษขังไว้ที่แห่งนี้ถึงห้าร้อยปี พระเอกเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับปีศาจหมูตือโป๊ยไก่ให้กับหงอคงฟัง หงอคงมันก็บอกว่าเฮ้ยจะไปยากอะไรล่ะ เจ้าก็แค่เอาผนึกคาถาไฟศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไปใช้ก็กำจัดปีศาจหมูได้แล้ว แต่พระเอกเนี่ยก็เป็นคนดีคนดีครับ เขาก็บอกว่าเขาไม่ต้องการจะฆ่าใครทั้งนั้น แค่ต้องการปลุกความดีในตัวปีศาจหมูออกมาเท่านั้น อีกทั้งเนี่ยพระเอกก็ยังรู้ทันอีกว่าผนึกนี้น่าจะเป็นสิ่งที่พระยูรายลงอาคมไว้ใช้กำกับให้หงอคงอยู่ในนี้ สำหรับหงอคงแล้วเขามีเป้าหมายเดียวคือต้องหาทางออกไปจากที่นี่ให้ได้ แม้จะใช้เล่ห์เหลี่ยมแค่ไหน แต่พระเอกเนี่ยก็ไม่ยอมหลงกลช่วยเขาอยู่ดี หงอคงได้บอกว่าไอ้ปีศาจหมูตือโป๊ยไก่เนี่ยมันทรงพลังมากที่สุดในคืนวันพระจันทร์เต็มดวง แต่ว่ามันก็มีจุดอ่อนอยู่อย่างหนึ่งคือไอ้โป๊ยไก่เนี่ยมันชอบดูสาวงามเต้นรำท่ามกลางแสงจันทร์ให้พระเอกเนี่ยไปหาสาวสวยๆมาเต้นรำเพื่อล่อให้ตือโป๊ยไก่มาที่นี่ แล้วที่เหลือเนี่ยหงอคงจะช่วยจัดการให้เอง และจังหวะนั้นแม่นางต้วนเนี่ยก็โผล่เข้ามาพอดีเพราะนางเป็นห่วงพระเอกมากที่มาหาราชาวานรตามลำพัง และนางเนี่ยก็อยากช่วยให้พระเอกสมหวังในการกำจัดปีศาจครั้งนี้ อีกทั้งนางเองครับยังเอาหนังสือคัมภีร์ที่ฉีกขาดมาคืนด้วย โดยนางเป็นคนต่อหนังสือขาดขาดเล่มนี้กลับมาคืนให้พระเอกนั่นเองล่ะครับ สุดท้ายในคืนนั้นแม่นางต้วนเนี่ยเป็นคนเต้นรำเพื่อล่อให้ตือโป๊ยไก่มาที่นี่ พอไอ้ตือโป๊ยไก่มาถึงก็โดนหงอคงหลอกให้ลงไปในรูครับ แล้วไอ้ตือโป๊ยไก่เนี่ยก็กลายเป็นหมูตัวน้อยๆโดนเก็บแบบง่ายๆชิวๆเลยล่ะครับ ทางด้านแม่นางต้วนเนี่ยเมื่อทุกอย่าง happy ending เรียบร้อยแล้วเนี่ยนางก็สวมวงแหวนบินให้กับพระเอกเพื่อขอพระเอกแต่งงาน และก็เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงความรักระหว่างนางที่มีต่อพระเอกครับ แต่พระเอกเนี่ยก็ใจแข็งนะสาวมาตื้อขนาดนี้ก็ไม่ยอมรับความรักจากนางสักที แค่นั้นยังไม่พอนะครับ พระเอกยังต้องการจะถอดแหวนวงนี้ออกให้ได้ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้รักนาง พระเอกไม่มีวันถอดแหวนวงนี้ออกไปได้ ถ้าหากว่านางไม่ยอมให้ถอดออก มันจะต้องติดอยู่แบบนี้ตลอดไป พระเอกจึงกะว่าจะเอาหินทุบนิ้วตัวเองให้ขาด เพราะว่าเขาไม่ได้รักนาง ต่อให้ต้องเสียนิ้วไปเนี่ยก็ยอม เมื่อเป็นเช่นนั้นแม่นางต้วนจึงยอมแพ้และไม่ขอตื้อพระเอกอีก และนางได้ถอดแหวนออกให้ แล้วนางก็เดินจากไป ในคืนพระจันทร์เต็มดวงแบบนี้ซุนหงอคงก็บ่นกับพระเอกว่าห้าร้อยปีมาแล้วที่ข้าโดนขังอยู่ในนี้ข้าจำไม่ได้แล้วว่าข้าเห็นดวงจันทร์ที่งดงามครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ไอ้พระเอกเนี่ยมันก็เห็นใจหงอคงครับก่อนที่มันจะเด็ดดอกบัวที่ปิดปากรูถ้ำออกแต่ทว่าดอกบัวเหล่านั้นมันคือผนึกที่ขังซุนหงอคงเอาไว้นั่นเองอาคมทั้งหมดถูกทำลายลงทำให้หงอคงถูกปลดปล่อยออกมาอีกครั้งหนึ่งและการออกมาครั้งนี้หงอคงก็อาละวาดทันทีและคนแรกที่โดนเล่นงานก็คือพระเอกนั่นเองล่ะครับ เนื่องจากหงอคงไม่ชอบพระเอกที่นับถือพระยูไรครับเมื่อมันเห็นพระเอกเนี่ยพนมมือมันก็ถอนผมพระเอกออกมาเลยทันทีแต่พระเอกเนี่ยก็ตั้งใจแน่วแน่ว่าตนเองนั้นนับถือครับจะเจ็บแค่ไหนก็จะขอพนมมือเอาไว้ให้ได้สุดท้ายเนี่ยหงอคงมันก็เล่นถอนผมของพระเอกจนหมดหัวกันเลยล่ะครับ และก่อนที่พระเอกจะโดนหงอคงฆ่าทิ้งนะครับก็มีนักล่าปีศาจบอยแบนด์ทั้งสามคนมาถึงที่นี่จนได้ทั้งสามคนเนี่ยก็ขิงกันแล้วก็บอกว่าใครกันแน่ที่จะเป็นเบอร์หนึ่งที่กำจัดหงอคงราชาวานรให้สิ้นได้แต่ผลลัพธ์ก็กลับตรงกันข้ามเมื่อทั้งสามคนเนี่ยถึงแม้จะมากฝีมือแค่ไหนจะเก่งกาจสักแค่ไหนแต่สุดท้ายเนี่ยคนที่แข็งแกร่งที่สุดก็คือราชาวานรผู้นี้นั่นเองทั้งสามคนโดนฆ่าตายจนหมดเรียบและก่อนที่จะถึงคิวพระเอกที่จะต้องตายแม่นางตวนก็เข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันเมื่อนางเห็นว่าพระเอกโดนถอนผมจนหมดนางจึงโกรธมากบุกเข้าใส่หงอคงแต่ทว่าหงอคงก็เก่งเกินกว่าที่จะมีใครต้านทานเอาไว้ได้แม่นางตวนจึงโดนหงอคงฆ่าตายไปอีกคนหนึ่ง และก่อนที่นางจะสิ้นลมพระเอกได้สารภาพรักกับนางว่าจริงๆแล้วตนเองก็ชอบนางเหมือนกันและพระเอกเนี่ยก็ได้ถอดเอาวงแหวนบินมาใส่ไว้ที่นิ้วของตนเอง หลังจากนั้นหงอคงก็ทำลายร่างของนางทิ้งพร้อมทางเย้ยหยันพระเอกว่าไหนล่ะยูไรข้าทำลายคนรักของเจ้าไม่เห็นว่ายูไรจะช่วยอะไรเจ้าได้เลย ทันใดนั้นเองพระเอกก็เริ่มสวดคัมภีร์เพลงกล่อมเด็กของตนเองอีกรอบซึ่งคัมภีร์เล่มนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วเพราะว่าแม่นางตวนเนี่ยเป็นคนเรียบเรียงขึ้นมาใหม่และตอนนี้มันเปลี่ยนชื่อว่าคัมภีร์ยูไลนั่นเองครับซึ่งพอพระเอกเริ่มอ่านแล้วก็ไล่มนต์เท่านั้นละครับก็เห็นถึงพลานุภาพอย่างมากเลยแม้แต่พลังที่ร้ายกาจของหงอคงก็ไม่สามารถทำอะไรพระเอกได้เลย หงอคงเข้าใจว่าพระพุทธรูปภูเขาหินเป็นพระยูไลจึงได้เหาะขึ้นไปแล้วก็ทำลายทิ้งครับแต่วันนั้นก็เป็นเพียงแค่เศษหินเศษดินเท่านั้นละฮะ ฝ่ามือยูไรของจริงนั้นกว้างใหญ่ชนิดที่ว่าเกือบเท่าโลกทั้งใบของเราเลยทีเดียวละครับหงอคงถึงแม้ว่าจะแปลงร่างเป็นลิงยักษ์หวังจะรับฝ่ามือของพระยูไรให้ได้แต่เมื่อเปรียบเทียบดูแล้วร่างที่ใหญ่โตของหงอคงก็กลับเล็กเท่าซอกของลายนิ้วมือของพระยูไรเท่านั้นเอง หลังจากหงอคงพ่ายแพ้ต่อพายุไรไปอีกรอบ เขาได้ไปในดินแดนที่เป็นสีเขียวและได้พบกับพระเอกอีกครั้งหนึ่ง และพระเอกนี่แหละครับ ได้ใช้วงแหวนบินของแม่นางต้วน กลายเป็นรัดเกล้าใส่ไว้ที่หัวของหงอคง นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา และนี่ก็คืออีกหนึ่งตำนานของไซอิ๋วครับ พระเอกก็คือพระถังซัมจั๋งนั่นเองครับ ส่วนปีศาจปลาก็คือซวยเจ๋ง และหมูก็คือตือโป๊ยก่ายนั่นเองล่ะครับ ทั้งหมดได้ร่วมเดินทางไปยังชมพูทวีปเพื่ออัญเชิญพระไตรปิฎกกลับมาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้พ้นทุกข์นั่นเอง และหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ยังไงฝากดูคลิปอื่นๆของช่อง The Cat Sector กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับ Channel ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ